สวัสดีค่ะ เบลและ Entertainment Now มาแล้วค่ะ Don't Miss This Week สัปดาห์นี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟความสนุกครบรสแบบเต็ม สิบ ไม่หักค่ะ กับ สอง ภาพยนตร์ดังและซีรีส์สุดฮอตค่ะ มาเริ่มต้นกันด้วยความบันเทิงเข้าช่อง Mono ยี่สิบเก้า กันค่ะ กับการกลับมาของคู่หูต่างขั้วสุดเกรียนในภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้สุดปั่น เมื่อบอดี้การ์ดต้องร่วมมือกับมือสังหารใน Hitman's Wife's Bodyguard แสบซ่าแบบว่าบอดี้การ์ด สอง ค่ะ เมื่อไมเคิลสุดยอดบอดี้การ์ดระดับพระกาฬ เลือกที่จะพักงานตัวเองเพื่อรักษาสภาพจิตใจ แต่แล้วเขากลับถูกซอนย่าภรรยาของมือสังหารรุ่นใหญ่ลายครามแห่งวงการนักฆ่า อย่างดาเรียสหลอกให้มาช่วยตามหาสามีที่โดนลักพาตัว ก่อนที่ทั้งสามคนจะต้องร่วมมือกัน หยุดยั้งวายร้ายสุดเหี้ยม อริสโตเติลที่หมายจะก่อวินาศกรรมทั่วยุโรป ภารกิจปกป้องแสบซ่าฮาวายป่วงจึงเกิดขึ้นค่ะวอร์มเสียงให้พร้อมนะคะ แล้วมาฮาหลุดโลกไปด้วยกันค่ะกับ Hitman's Wife's Bodyguard แสบซ่าแบบว่า Bodyguard สอง ที่ฉายครั้งแรกบนฟรีทีวีไทย ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้เวลา หกโมงเย็นค่ะ ไปต่อกันด้วยซีรีส์แฟนตาซีกับเรื่องวุ่นๆ ระหว่างเทพเจ้ากับไอดอลจาก Monomax กับ The Heavenly Idol ด้อมนี้มีเทพบุตรค่ะ เรื่องราวของเทพแรมบาลี่ที่กำลังต่อสู้กับซาตาน แต่กลับเกิดเรื่องไม่คาดคิด เมื่อจู่ๆเขาดันสลบไป และตื่นขึ้นมาอยู่ในร่างของไอดอลหนุ่มที่กำลังตกกระป๋องอย่างอูยอนอู และความวุ่นวายก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเขาต้องขึ้นทำการแสดง แต่เขาดันเต้นไม่เป็น อีกทั้งยังมีคำพูดและท่าทางแปลกๆทำให้คลิปเป็นไวรัลเป็นกระแสในชั่วข้ามคืน หลังจากนั้นเทพแรมบาลี่และอูยอนอูจึงได้ทำสัญญาร่วมกัน โดยถ้าเขากลายเป็นศิลปินแห่งปีเมื่อไหร่ ก็จะสลับร่างคืนกันค่ะ เรื่องราวของเทพเจ้าและไอดอลจะจบลงยังไง สุดท้ายเขาทั้งสองคนจะกลับสู่ร่างเดิมได้หรือไม่ ติดตามได้ใน The Heavenly Idol ด้อมนี้มีเทพบุตร ทาง Monomax แอปสตรีมมิ่งสัญชาติไทยเพียงเจ้าเดียว มีพากย์ไทยครบทุกเรื่อง ค่าบริการสุดพิเศษเพียง เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ เตรียมไปพบกับความบันเทิงกับช่อง Rock Action กับภารกิจลับสุดระห่ำที่เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นเป้าสังหารกับ The Contractor
My name is James Jackson Dial.
ชีวิตที่เรียบง่ายและแสนสงบของเจมส์แจ็กสัน อดีตสไนเปอร์มือหนึ่งจาก ซี ไอ เอ ได้สิ้นสุดลง เมื่อเขาตกปากรับคำ จะสานต่อภารกิจสังหารหัวโจกผู้ก่อการร้ายให้สำเร็จ โดยที่เขาหารู้ไม่ว่า เขาจะโดนซ้อนแผนและถูกใส่ร้ายให้เป็นฆาตกรฆ่าตำรวจบิ๊กเนมรายหนึ่ง หายนะครั้งใหญ่ของชีวิตเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้น เขาจะสามารถเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์สุดโหดไปได้หรือไม่ ติดตามได้ใน The Contractor ภารกิจเด็ดหัวมือสังหาร ออกอากาศวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม เวลา หนึ่งทุ่มห้าสิบห้า นาที ทางช่อง Rock Action หมายเลข หนึ่งศูนย์แปด ค่ะ
three hundred's Lena Headey, The Contractor.
รับชมผ่านบริการ สาม บี บี Giga ที วี ได้เลย แถมยังสามารถรับชม เอช บี โอ Go และ Monomax ได้เลย เพราะว่ารวมอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้วค่ะ ไปปิดท้ายวันนี้กันด้วยหนังใหม่เข้าโรงประจำสัปดาห์นี้กันค่ะ
My beautiful girl.
I'm the only person who knows you. Alice.
Alice.
Darling.
ใครไม่เชื่อหรือเห็นต่างออกไปจากเกาะนี้ซะ
ถ้ามึงศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะ มึงออกมาเจอกูดิ
ไอ้ทาม คุณเอ็ดไปช่วยทาม
เลิกคบกับนายแล้ว คาซามะคุง ตอนนั้นนายจะพูดอะไรงั้นเหรอ ลืมเรื่องของพวกเราไปแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ
運命だと思った君と結ばれない世界で出会ってしまった。
Guys?
ขอบคุณข้อมูลจากบัตร M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนสุดคุ้มจาก Major Cineplex ค่ะ จ่ายเริ่มต้นเพียงเดือนละ สองร้อย บาท ดูกี่เรื่องกี่รอบก็ได้ทุกสาขา สมัครได้ง่ายๆที่ ไลน์ Official Major Group ค่ะ แล้ววันนี้หมดเวลาของเบลและ Entertainment Now แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเวลาดีๆแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ